ลูกตัวแฟมิลี่เร็ว สวัสดีไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะ
สวัสดีครับ บ่ไก่ แต่มึงบอกไปแล้วมึงบอกไก่แต่ว่ามึงมา
อ๋อคุยโทรศัพท์ ลงจากหนองปลาคุยโทรศัพท์ เอ้าทายดาราบ่ได้บ่ ว่านะ
มึงคือที่หัวมา3-4 ทุ่ม
โดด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  โอ้ยปีนลงมาดิ หัวเราะนะครับเด็กๆเด็กๆ ติดตามช่องพี่ด้วยนะครับ <laughs> มาหน่อยแม่ อยู่ตายข้างล่างนะ
นี่งับ งับเด้อ
เขาประหยัดวะ
ลกลกกูทำจ้าเนี่ย
ระยะก็ประมาณ5 เมตร ประมาณ8 เมตร5 เมตร6 เมตร ประมาณนี้แหละ เขาประหยัดเลยหน่อยสิเขามาเล่นบ่อย นี่ครับ ท่อกลางมันเป็น อ่างเก็บน้ำมันก็จะมี3ท่อมี1ตรงนี้2แล้วก็ตรงนั้นที่3นะครับ น้ำพวกนี้เขาก็เอาไปใช้ใน พวก เกษตรกรนะครับด้านล่างทำสวนทำไร่ทำนา ครับ ไปตามนี่อ่างเก็บน้ำครับอ่างเก็บน้ำ อะไรอบต.หนองฮีนะครับ อยู่ที่บ้านหนองกุงนะครับ หนองกุง เนาะไม่ใช่อ๋อขออภัยนะครับไม่ใช่บ้านหนองกุงครับบ้านหนองกกคูณ
ลงไหม
นี่พานบิ๊กครับโดดโซ่ได้พานบิ๊ก
โอ้ยต้นไม้
โดดโซ่คือเด็กหน่อยเขาโดดนะเด็กหน่อยเขายังกล้าโอ้ยใจปอดเลยวะ
น้ำมันลงหัว
โดดโดดโดด
ยานถือหิน
โดด เพราะว่าโทรศัพท์กันน้ำได้โอ้ยกูโดดเอาโทรศัพท์ลงไปน้ำแล้วแบบนี้ โอ้ยพันไง พันไง
ไง
พันไง
มาแม่
โอ้ยยังอะไรคุยผู้สาวเสืออยู่ โอ้ย คุยผู้สาวอยู่ โอ้ยแม่ โดดแม่
ไม่มันจะเป็นยังไง